มนุษย์ส่วนใหญ่เป็นแบบนี้ เมื่อไหร่ก็ตามที่เราเห็นไอเดียกับคนอื่นๆ หรือเราไปได้เรียนรู้อะไรมาเนี่ย ส่วนใหญ่มักจะลืมง่าย ตื่นเต้นอยู่ค่ะ ตื่นเต้นเฉพาะเวลาที่ได้เรียน แต่พอจบไปแล้ว ลืม คุณรู้ไหมคะว่าไอเดีย เล็กๆ บางสิ่งบางอย่าง มันทำให้คุณเปลี่ยนชีวิตได้เลย เหมือนที่ครูนับตังเป็น ครูไปเรียนกับอาจารย์บัณฑิตขอโทษนะคะ ครูเรียนหน้าเพจฟรีด้วยซ้ำ ทุกครั้งที่อาจารย์สอนครูจดค่ะ เพราะครูรู้ว่า เรียนจบไปเดี๋ยวก็ลืม เรื่องจริงค่ะ เรื่องจริงเลย เรียนไปปุ๊บครูจดเลยว่า ข้อ1ทำอะไร ข้อ2ทำอะไร ข้อ3ทำอะไร และพอครูเรียนจบครูลงมือทำพอครูจบแล้ว เรียนจบปุ๊บครูจดไว้เลย ครูจดไว้เลย หรือไม่มีสมุดจดครูจดใส่โทรศัพท์ไว้ อย่าลืมค่ะว่าไอเดียเล็กๆ ก็สามารถสร้างเป็นเงินล้านให้กับคุณได้
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปดีๆแบบนี้ กดไลค์ กดแชร์ กดแบ่งปัน เป็นกำลังใจให้กับครูนับตังค์ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ